มาเตรียมของผัดหมี่สูตรบุรีรัมย์นะคะ กินกับส้มตำอร่อยค่ะทุกคนก็มีเส้นหมี่ อันนี้เป็นหมี่ไวๆนะคะ ขึ้นช่ายค่ะ ก็มาจากพี่สาวพี่ต้อละพาเพลินสวีเดน ไข่ไก่แดง และกระเทียมสับค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมซอสที่จะผัดเลยนะคะ เดี๋ยวจะทำสูตรซอสให้ทุกคนชมนะคะ เผื่อว่าใครแบบผัดไม่เป็นอยากรู้ว่ามันมีซอสอะไรบ้าง วันจะใช้ซอสหลายอย่างมากๆค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ มีเต้าเจี้ยวนะคะ ใส่เต้าเจี้ยวด้วย เดี๋ยวเราใส่ทีหลัง ใส่น้ำมันหอยกับหมี่หนึ่ง เรียกว่าหนึ่งใจหนึ่งตับของหมี่ไวๆค่ะทุกคน ซีอิ๊วขาวนะคะ ซีอิ๊วเห็ดหอมค่ะ ก็อย่างละประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วดำประมาณ1ช้อนชาค่ะ ไม่เอาดำมากนะคะ แล้วก็ไม่ทำเยอะค่ะทุกคน ทำแค่แบบไปกินมื้อเดียวนะคะ อันนี้คือเต้าเจี้ยวค่ะ มันจะมีความเค็มนิดนึง แต่มันก็จะได้ความหอมนะคะ แล้วก็เราจะใส่น้ำค่ะ ใส่ไปพร้อมเลยนะคะ ก็กะจากเส้นหมี่ค่ะ ประมาณนี้1เท่าตัวนะคะ1เท่าตัวของซอส เดี๋ยวเราไปเตรียมผัดกันค่ะอ้อเราจะต้องมีพริกป่น น้ำตาล และน้ำมะขามเปียกด้วยค่ะ มาจ้า เรามาดูวิธีการทำขั้นตอนเลยนะคะ ใส่น้ำมันพืชค่ะ อันดับแรก สูตรนี้คือสูตรบุรีรัมย์นะคะ เป็นผัดหมี่โคราชสูตรเดียวกันค่ะทุกคน ใส่กระเทียมกับหอมแดงซอยค่ะ ผัดให้หอมนะคะ ต้องดูกระทะด้วยนะ กระทะใบนี้จะร้อนแรงเร็วมากค่ะ แล้วก็ร้อนนานนะคะ เราก็เบาไฟลงเหลือเบาๆค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนะคะ เอาน้ำตาลมาผัดให้แดงค่ะทุกคน ตามร้านส้มตำบุรีรัมย์โคราชจะใช้สูตรเดียวกันก็คือขายส้มตำแล้วก็มีผัดหมี่ ส่วนหมี่ก็จะมีเส้นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ว่าเส้นหมี่ไวๆนี่คืออร่อยมาก ต่อไปนะคะ ใส่ซอสค่ะ ครัวโป๊กป๊าก ใส่ซอสที่เราเตรียมไว้นะคะ แล้วก็ใส่เส้นหมี่เลยค่ะ ตอนนี้เราเพิ่มความร้อนของไฟได้แล้วค่ะ เวลาเราผัดนะคะ เราอย่าผัดนานค่ะทุกคน ผัดให้เส้นมันทั่วกับซอส แล้วปล่อยไว้เลยค่ะ ถ้าเราผัดนานนะคะ เส้นหมี่จะเละค่ะ นี่คือสูตรที่ทำให้เส้นหมี่ไม่เละนะคะ เส้นหมี่ไวๆเราก็แช่น้ำค่ะ เอาอยู่เมืองนอกก็แช่น้ำร้อนนะคะ เอาเป็นเส้นทางลัดค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ได้เลยค่ะทุกคน 2 ใบนะคะ ว่าจะใส่พริกป่นลืมค่ะ ลืม เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปกินกับเพื่อนนะคะ แล้วก็ลืมไอ้นี่ด้วยทุกคน น้ำตาล ไอ้ <laughs> น้ำมะขามเปียก น้ำมะขามเปียกค่ะทุกคน ใส่ตอนนี้ก็ไม่สายนะคะ พลิกไข่ เอาเส้นกลบไข่ให้สุก เอาผักใส่เลยนะคะ เป็นขึ้นช่ายค่ะ จะใส่ต้นหอมหรือใส่กะหล่ำปลีก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ แต่ถ้าใส่ขึ้นช่ายนี่คือสูตรโบราณของผัดหมี่บุรีรัมย์เลยนะคะ สูตรนี้กินกับส้มตำค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ อยู่ที่เมืองนอกมันจะเตาไฟฟ้ามันจะร้อนนานค่ะ วันปิดไฟแล้วนะคะ แล้วก็เราต้องใช้อุปกรณ์ช่วยในการผัดเส้นค่ะ เพื่อไม่ให้เส้นมันเละนะคะ กลับเส้นให้ทั่วค่ะทุกคน ใช้เป็นทัพพีสองใบก็ได้นะคะ ส่วนวันใช้ส้อมค่ะ เราจะได้คีบเส้นออกมาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนจ๋า ตอนนี้คือปิดไฟแล้ว แต่ว่ามันยังไม่ได้สุกขนาดนั้นนะคะ ต้องปล่อยให้น้ำซอสแห้งก่อนค่ะ สูตรนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ แล้วก็ไม่ดำมากนะคะ เส้นหมี่ไม่เละแน่นอนค่ะ ก็คือไม่ต้องกลับด้านเยอะนะคะ กลับด้านแค่ 2-3 รอบพอค่ะ เราตีซอสผสมซอสไว้ให้เรียบร้อยก่อน เราก็จะประหยัดเวลาในการกลับด้านเส้นนะคะ มันก็จะไม่เละค่ะ ตอนนี้เราก็จะกลับแบบนี้ เวลาวันกลับทีวันก็จะกลับแบบเหมือนทอดไข่เจียวค่ะทุกคน และไข่เราก็แบบเป็นชิ้นๆ น่ากินไหมคะ นี่ค่ะ หากินได้ทั่วไปเลยค่ะทุกคน ในโคราชและบุรีรัมย์ เวลาร้านส้มตำขายส้มตำ มีผัดหมี่ทุกร้านค่ะ เสร็จแล้วค่ะ